อ หล่อนน่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะแป๊บนึง ไม่รอดอะใส่แนวเนี้ย <laughs> มันก็คงต้องแบบใส่แนวแบบ แนวเดียวกันแหละแนวตรง เดี๋ยวขอหมุนก่อนนะคะ ค่อยๆหมุนเบาๆนะจ๊ะ อย่ารีบ เออ น่ากลัวมากอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ฟิวลิ่ง อีฟริด อีฟริด บิวตี้ เจ้าแม่คอนแทคเลนส์กลับมาอีกแล้วค่ะ เย้ วันนี้นะคะ พี่ฟิวลิ่งจะกลับมากับการเปิดกล่องนะคะ หรือว่าทดลองใส่คอนแทคเลนส์ลายแปลกๆ คอสเพย์หรือว่าคอนแทคเลนส์สำหรับไปฮาโลวีนนะคะ ซึ่งเป็นลายที่พี่ฟิวลิ่งก็ไม่เคยใส่เหมือนกัน ใส่ออกมาแล้วจะแบบน่ากลัวหรือว่าแปลกขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยอ่ะอ่ะอ่ะแน่นอนเลยพี่ฟิวลิ่งจะส่งคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ แต่อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยนะคะว่าถ้ากดปุ่ม subscribe สีแดงทางขวามือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยว่ามีคอนแทคเลนส์แปลกๆอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่คู่แรกนะคะ เป็นลายแบบว่าเบาๆ เซิร์ฟๆกันไปก่อนเลย โอเค แต่ว่ายังเห็นไหมฟิวลิ่งใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะ เดี๋ยวฟิวลิ่งจะถอดออกแป๊บหนึ่งนะคะ อุปกรณ์นี่เลย ตัวช่วยถอดคอนแทคเลนส์นะคะ อันนี้มีคนถามฟิวลิ่งมาเยอะมากๆเลยว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไง อ่า รุ่นที่ฟิวลิ่งถืออยู่นะคะ เป็นอุปกรณ์ช่วยถอดแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ของเอ่อแบรนด์ Candy Eye นะคะ หาซื้อได้ที่ตามลิงก์ข้างล่างเลยฟิวลิ่งจะแปะไว้ แล้วก็แน่นอนเลยคลิปนี้ฟิวลิ่งมีส่วนลดมาแจกแน่นอนเลยฟิวลิ่งจะแปะไว้ที่ข้างบนนะคะ แถบๆติดตามดูกันด้วยว่าส่วนลดอยู่ตรงไหนของคลิปนะคะ โอเค ถอดออกเรียบร้อยแล้วดูลายคู่แรกกันก่อนใส่นะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่แล้วจะน่ากลัวขนาดไหนนะคะ โอเค ขอใส่ก่อน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่ ลายก็จะออกมาประมาณนี้ เหลืองๆ เป็นแบบอารมณ์คล้ายๆกับแบบเหมือนตัวละครแวมไพร์ในเรื่องทไวไลท์ตอนที่พระเอกเจอนางเอกแรกๆอะตาพระเอกเป็นสีนี้มะใช่ปะเออ ก็จะ เหลืองๆนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบว่าคอนแทคเลนส์แปลกๆสำหรับฟิวลิ่งนะ แต่ว่าไม่ได้แบบน่ากลัวมาก อืม คู่นี้ถือว่าแบบ ก็ยังอยู่ในขั้น basic นะคะ เดี๋ยวจะไปใส่ให้ดูอีกข้างนึงนะ พอใส่ออกมาทั้งสองข้างแล้วนะคะ บวกกับเมคอัพในวันนี้นะ มันก็ดูแบบลุคเป็นแมวแมวนิดนึง ฟิวลิ่งว่าแมวแมวแล้วก็แบบดูซุกซนนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเป็นลายที่น่ากลัวมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าสีของเลนส์นะคือแบบเอาจริงตัวเลนส์จริงๆอะมันเหลืองมากเลยนะคะ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งสำหรับใส่ไปคอสเพย์ใส่ไปฮาโลวีนในปีนี้นะคะ ใครชอบก็ไปกดลิงก์อ่าฟิวลิ่งแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ สามารถไปซื้อได้ส่วนลดเหมือนเดิม เดี๋ยวจะซ่อนไว้ตรงแถบๆนะคะ สามารถหาดูกันได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่า มาดูคู่ต่อมากันต่อเลยนะคะ ขอเพิ่ม skill ความน่ากลัวนี่ด้วยคอนแทคเลนส์สีแดง เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ โอเค โอ้ย ว้าว ก็ใส่ข้างเดียวฟิวลิ่งว่ามันแอบหลอนนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปใส่ให้ดูอีกข้างแล้วกันว่ามันแบบเป็นยังไงนะ ฟิวลิ่งว่าการใส่คอนแทคเลนส์มันทำให้ดูแบบว่าความ complete หรือความเติมเต็มเนี่ยมันมันดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นลายสีแดงที่เป็นลายเอ่อมาในอนิเมะนะคะนารูโตะถามว่าใส่ไปเอ่อฮาโลวีนได้ไหมฟิวลิ่งว่าใส่ได้นะคะเผื่อใครอยากจะแต่งเป็น cosplay ในวันที่ฮาโลวีนก็ได้นะคะ หรือว่าปกติใครที่แต่งแนว cosplay อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะ ตัวเลนส์ก็ใส่สบายอยู่ค่ะ เป็นตัวเลนส์สีแดงนะคะ จากการ์ตูนเรื่องนารูโตะค่ะฟิวลิ่งก็อ่านอนิเมะนะ หรือว่ามีใครอยากจะให้ฟิวลิ่งแบบเออแต่งแนวอนิเมะหรือว่า cosplay บ้างไหมเพราะปกติฟิวลิ่งเนี่ยก็อ่านการ์ตูนเยอะนะคะ ถ้าคอมเมนต์แบบว่าเยอะหรือว่าเสียงเรียกร้องเยอะเนี่ยเดี๋ยวฟิวลิ่งจะแต่งให้ดูเลยเอาไหมเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอนแทคเลนส์คู่ต่อไปกันต่อค่ะ อันนี้ฟิวลิ่งถอดออกก่อนเนาะมาถึงอีกเลนส์หนึ่งนะคะ ซึ่งฟิวลิ่งคิดว่าเป็นลายที่เริ่มเข้าสู่ความความหลอนความน่ากลัวแล้วนะ เดี๋ยวฟิวลิ่งจะใส่ให้ดูเลยนะคะ นี่ลายนี้ อ่า อุ๊ย ตาเบี้ยว <laughs> ฟิวลิ่งไม่แน่ใจว่าจริงๆมันใส่แนวอื่นได้ไหม แต่ลองเดี๋ยวลองดูแนวนี้ก่อน เออ หลอนน่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะแป๊บนึง ฟิวลิ่งว่ามันแบบ มันน่ากลัวแล้วมันก็เริ่มหลอนขึ้นแล้วนะ เนี่ย อ่านี่ใส่แนวนี้ให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูอีกข้างเลยแล้วกัน ไหนๆก็ซูมแล้วนะ โอเค เดี๋ยวขอลองใส่อีกแนวดูบ้างนะคะ ว่ามันจะใส่ได้ไหมนะ เอ๊ะ ไม่รอดอะใส่แนวเนี้ย <laughs> มันก็คงต้องแบบใส่แนวแบบ แนวเดียวกันแหละแนวตรง เดี๋ยวขอหมุนก่อนนะคะ ค่อยๆหมุนเบาๆนะจ๊ะ อย่ารีบ เออ น่ากลัวมากอะ น่ากลัวมากอะ แล้วก็แบบ โอ๊ย แบบว่าหลอนแล้วนะคะ เออ ลายนี้ถือว่าแบบว่าผ่านนะคะ ได้ความน่ากลัวแล้วก็ได้ความหลอน ถ้าใครแบบว่ากำลังหาคอนแทคเลนส์ใส่ไปฮาโลวีน ฟิวลิ่งว่าอันนี้แหละ น่ากลัวเลยนะคะ แล้วก็ตัวเลนส์ใส่สบายด้วย เริ่มแบบว่า ไม่รู้ว่านี่จะเป็นผีหรือว่าจะเป็นแมวนะ อืม แต่ว่าน่ากลัวแหละ โอเค ให้ผ่านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันก่อนเลยดีกว่านะคะ และมาถึงคู่สุดท้ายนะคะ มาดูความหลอนของคู่สุดท้ายกันค่ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ ยกนิดนึงมันไม่ติด อ้าว <laughs> นี่นี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ทุกคนอย่าตกใจนะคะ ให้รีบหนีบออก อ่า แล้วก็เอาไปล้างนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่ใหม่แป๊บนึงนะคะ ใส่ใหม่แล้วนะคะ โอเค อ่ะ เราก็แตะแล้วก็วาง ลงไป อ่า นี่ ก็แอบหลอนเนาะ แต่สู้คู่เมื่อกี้ไม่ได้ อืม แต่ใส่ข้างเดียวยังไงก็หลอนแหละ ฟิวลิ่งว่า นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะ แป๊บหนึ่ง อย่างที่บอกเลย คอนแทคเลนส์มันจะ complete ก็ต่อเมื่อเรา ใส่สองคู่ เดี๋ยวใส่ให้ดูอีกคู่นะ อ่า นี่ เทเดนถ้าเป็นลายนี้ต้องขยับนิดนึง โอเค เทเดนและนี่ก็คือคอนแทคเลนส์คู่สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเขียวๆ แมวแมวงูงูเอเลี่ยนอะไรประมาณนี้ ถ้าใครแบบว่ากำลังหาคอนแทคเลนส์แปลกๆ หรือว่าคอนแทคเลนส์ฮาโลวีน คอนแทคเลนส์คอสเพลย์ อันนี้ฟิวลิ่งว่าก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ถามว่าคู่ไหนสำหรับฟิวลิ่งน่ากลัวสุดนะ ฟิวลิ่งว่าน่าจะเป็นคู่สีขาวที่ใส่ไปเมื่อกี้ ฟิวลิ่งว่ามันแบบเออ มันดูหลอนน่ะนะ แล้วก็แต่ถามว่าชอบคู่ไหนมากที่สุด ชอบคู่สีเหลืองคู่แรก เพราะมันดูอยู่ตรงกลางระหว่างความแบบสวยงามแล้วก็ความหลอน ไม่ได้ชอบแบบเอออะไรที่มันหลอนมากๆนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบคอนแทคเลนส์คู่ไหนมากที่สุดในคลิปนี้แล้วก็วันนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยฟิวลิ่งพยายามหาแบบว่าคอนแทคเลนส์ที่ใส่สบายนะคะ แล้วก็คอนแทคเลนส์ที่แบบว่าเป็นแนวแปลกๆสำหรับใส่ฮาโลวีน เพราะอย่างที่บอกเลยมีน้องๆ request เข้ามาเยอะมากๆเลยจริงๆอ่ะมันก็มีลายแบบเยอะมากๆเลย อันนี้ฟิวลิ่งก็หาลายที่แบบว่าเออเอาแบบกลางๆนะคะ soft ๆน่ากลัวนิดนึงแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวมากแต่นะคะอยากได้แบบคอนแทคเลนส์ที่แบบน่ากลัวกว่านี้ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ ตามลิงก์ที่ description ข้างล่างที่ฟิวลิ่งแปะไว้ โอเค ส่วนโค้ดได้โค้ดกันหรือยังเอ่ย เจอโค้ดกันหรือยัง ถ้าหาโค้ดไม่เจอโอเค เดี๋ยวใจดีแปะให้ไว้ที่ description ข้างล่างอีกทีนึงแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอถอดก่อนนะคะ <laughs> อ่า ตัวถอดก็เหมือนกันนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ description ข้างล่างนะคะ จากแบรนด์ Eye Candy เห็นไหมว่าใช้ดีมากๆเลยถอดง่ายนี่แป๊บเดียวก็เสร็จละ ตัวนี้แบบดีมากๆเลยนะคะ เป็นแบบเนื้อซิลิโคนทางการแพทย์ที่แบบว่าเขาสั่งผลิตมาใหม่โดยพิเศษเลย โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปของฟิวลิ่งมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนเลย เดี๋ยวฟิวลิ่งจะส่งคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆอีกนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ แต่อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆหรือรวมไปถึงวิธีการใช้คอนแทคเลนส์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สะอาดอยู่สม่ำเสมออ่าสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามเกี่ยวกับการใส่คอนแทคเลนส์หรือว่าวิธีการใส่คอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องนะคะ ถ้าสงสัยอะไรพิมพ์คอมเมนต์ถามพี่ฟิวลิ่งได้ที่ คลิปนี้ได้เลยถ้าพี่ฟิวลิ่งเห็นพี่ฟิวลิ่งจะกลับมาตอบทันทีหรือว่าคำถามไหนที่ฟิวลิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคำถามที่แบบพิเศษละต้องถามคุณหมอเดี๋ยวพี่ฟิวลิ่งก็จะไปปรึกษาคุณหมอให้นะคะอย่าลืมพิมพ์มาได้เลยเพราะว่าคำถามของทุกคนเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยถ้าฟิวลิ่งเห็นว่าเฮ้ยคำถามไหนมันควรจะต้องแชร์หรือว่าบอกคนอื่นเนี่ยฟิวลิ่งก็อาจจะหยิบยกคำถามที่น้องๆคอมเมนต์มาเนี่ยแหละค่ะมาทำคลิปต่อไปนะคะบอกเลยว่าสำคัญมากหรือว่าน้องๆคนไหนนะคะอยากจะติดตามหรือว่าพูดคุยกับพี่ฟิวลิ่งที่ช่องทางอื่นก็สามารถติดตามกันได้เลยที่ ไอ จี นะคะของพี่ฟิวลิ่งเลย Y V E S F I R D B E A U T Y นะคะไปพูดคุยกันได้ไปกด follow ไปคอมเมนต์ไปอะไรคุยกันได้เลยโอเคสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนขอขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย วันนี้ฝนตกนิดนึงนะคะคลิปอาจจะแบบว่าได้ยินเสียงเพราะฝนตกหนักมากๆเลยโอเคยังไงก็ขออภัยด้วยบ๊ายบาย
ในรูปกับตัวจริงอันไหนสวยกว่ากันคะ